เรามาที่ไหนกันนะคะ
นี่เป็น Sound Cafe ค่ะ แถว
บางเสาธงค่ะเส้นเทพารักษ์นะคะ
บางเสาธงค่ะ โอ้ยร้านน่ารักอ่ะอ่านรีวิวแล้ว
นี่ออกไปข้างหลังร้านจะมีที่นั่งริมน้ำด้วย บรรยากาศกำลังดีเลย ไหนมารีวิวสิคะอุ้ยเจอผู้หญิงนั่งอยู่อ่ะ จะอยากนั่งริมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ วิวสวยมาก
วิวสวยเหรอคะไหนดูสิคะ
ได้ค่ะ <gasps>
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้บอกให้เป็นนางแบบเลย
สดชื่น
สดชื่นนะคะ สดชื่น โอเค
เป็นไง
ไหนดูบรรยากาศรอบๆนะ เพราะเราไม่ได้ต้องการนางแบบคนนี้เท่าไหร่ <laughs>
โอ้ย
อืมก็จะเป็นริมน้ำนะคะ นี่ อันนี้เราสั่งเป็นพิซซ่าชีสเบคอนมานะ ดูความหิวของเรา ดูซิ สั่งมาสักพักแล้วมันไม่น่าจะยืดแล้วเนี่ย อืม อุ๊ยยังยืดอยู่ นี่นะ อืม อร่อยมาก